ว่าหัวหน้าเมื่อไหร่ไปโคราชผมก็ตอบเขาว่าถ้าไปโคราชจะพลาดได้ยังไงนะครับ ก็เลยบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับปีนี้เอลนีโญน่าจะแรงพอสมควรกรมอุตุบอกไว้ว่าน่าจะอยู่ถึง 20 เดือนติดกันนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาจากสภาพัฒน์ SME หรือท่านหอการค้าหรืออุตสาหกรรมที่ผมเห็นว่าเพิ่งไปเปิดไอ้ GI Festival มานะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ท่าน พยายามที่จะโปรโมททั้งหมดก็ต้องใช้น้ำในการผลิตทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รถไฟ กรุงเทพโคราชตกลงจะโคราชหนองคายที่รอต่อในการประชุมครม.ของรัฐบาลชุดต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการทำให้เขาใหญ่กับโคราชเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพื่อนๆเอกชนได้ทำมาแล้วอย่างเช่น Big Mountain Festival เป็นต้นนะครับของเราก็บังเอิญเหลือเกินครับสสเขตที่ได้มาทั้ง3คน3เขตก็อยู่ในวงการซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฉัตรก็อยู่กับนาดาวมาก่อนนะครับคุณซัวก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นดีเจมาก่อนคุณแม็กก็เป็นอดีตผู้กำกับของ Exact มาก่อนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปากเหมาะเกาะดีกับพื้นที่ที่มีศักยภาพอย่างโคราชนะครับที่จะสามารถเป็น hub ในเรื่องเกี่ยวกับ festival เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเกี่ยวกับ entertainment อย่างที่เมื่อวานได้ เพื่อนๆสื่อมวลชนหลายหัว ไปหนึ่งเนี่ย 15,000 แล้วคนไทยจำนวนมากที่เตรียมที่จะบินไปซื้อตั๋วที่สิงคโปร์จองโรงแรมหลายคืนที่สิงคโปร์พร้อมที่จะไปกินข้าวร้านอาหารที่สิงคโปร์เดินทางในสิงคโปร์รวมๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินเป็นแสนๆล้านกับการจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งใช่ไหมครับก็คิดว่าศักยภาพนี้ก็เหมาะกับศิลปินในประเทศไทยรวมถึง venue ในการจัดคอนเสิร์ตให้มันเป็นคอนเสิร์ตประจำทุกปีเหมือนอย่างที่ Fuji Rock Festival หรือว่าที่โคเชล่านะครับที่กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาใช้คำว่า Taylor Swift Economics ก็คือการที่มี Soft Power บวกกับ Hard Infrastructure ที่เดินทางแค่ 2-3 ชั่วโมงจากกรุงเทพก็ถึงแล้วเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจก็ไม่ต่างจากโตเกียวเดินทางไปที่ฟูจิก็ 2-3 ชั่วโมงเช่นเดียวกันที่ถ้าเกิด รถไฟที่ ตอนนี้ก็ 21% แล้วใช่ไหมครับจากตอนที่พยายามจะสร้าง 5 ปีแรก 5% มันก็ช้าหน่อยแต่หลังๆก็เริ่มเร็วมากขึ้นถ้าเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะผลักดันโดยที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคนโคราชผลประโยชน์ของคนไทยแล้วก็ผลประโยชน์ของ มิตรประเทศหลายๆต่างนานาและประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คงจะใช้โอกาสในการเกริ่นเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าโคราชผลประโยชน์ของคนไทยแล้วก็ผลประโยชน์ของ มิตรประเทศหลายๆต่างนานาและประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คงจะใช้โอกาสในการเกริ่นเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าท่านไหนมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังหรืออยากจะฝากไว้นะครับเพื่อเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะได้รีบแก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดที่มีอาณาเขตใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพของประเทศไทยนะครับแล้วก็ประชากรเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ 500,000 คะแนนที่ให้กับพรรคก้าวไกลที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามาในครั้งนี้ครับขอบคุณมาก